ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันพุธ วันที่ สิบหก เดือนที่สาม ในหัวข้อเรื่อง พระราชกิจของพระองค์และพระนามของพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ข้อที่สอง พระเจ้าตรัสกับโมเสสอีกว่า เราคือยาเวห์ เราปรากฏแก่อับราฮัม แก่อิสอัค และแก่ยาโคบ ด้วยนามว่า พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ แต่เราไม่ได้สำแดงให้พวกเขารู้จักในนามยาเวห์ สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ข้อที่สอง พี่น้องคะ พระเจ้าเปิดเผยสำแดงพระองค์เอง ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ และพระสิริของพระองค์ในพระนามของพระองค์ พระองค์แนะนำตัวกับโมเสสในฐานะพระเยโฮวาห์ การเปิดเผยสำแดงของพระองค์คือสิ่งที่โมเสสต้องการ เพื่อปลดปล่อยลูกหลานของอิสราเอลให้พ้นจากเงื้อมือของฟาโรห์ทรราชที่ชั่วร้าย พระเยโฮวาห์เป็นเวอร์ชั่นภาษาลาติน และอังกฤษของภาษาฮิบรู พี่น้องคะ ให้เรามาทบทวนสั้นๆ เกี่ยวกับพระนามของพระเยโฮวาห์ทั้งเจ็ด ที่เปิดเผยต่ออิสราเอลในเหตุการณ์ต่างๆ เมื่อพวกเขาไปถึงมาราช ขณะเดินทางผ่านถิ่นทุรกันดาร น้ำของมาราชก็ขม พระเจ้าทำให้น้ำหวานผ่านทางโมเสส เพื่อให้พวกเขาดื่ม และตรัสว่า เราจะอวยพรแก่อาหารและน้ำของเจ้า โรคต่างๆ ซึ่งเราบันดาลให้เกิดแก่คนอียิปต์นั้น เราจะไม่ให้เกิดขึ้นกับเจ้าเลย เพราะเราคือยาเวราฟา องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้รักษาเจ้า ซึ่งเปิดเผยอยู่ในอพยพบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบห้า และในอพยพ บทที่ สิบห้า ข้อที่ ยี่สิบหก ขณะที่พวกเขาเดินหน้าต่อไป อามาเลกออกมาต่อสู้กับพวกเขา และด้วยความช่วยเหลือของพระเจ้า โมเสสทำให้อามาเลกพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง ในการฉลองชัยชนะ เขาก้มลงต่อพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า และตรัสว่า ยาเวนินสี องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเป็นธงของเรา ซึ่งเปิดเผยอยู่ในอพยพ บทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ สิบสามถึงสิบห้า ฮาเลลูยา การเดินทางของพวกเขาดำเนินต่อไป และพระเจ้าตรัสกับชนชาติอิสราเอลว่า ในชัยชนะอันยิ่งใหญ่ทั้งหมดของเจ้า เจ้าต้องระลึกถึงเราและนมัสการเรา เราจะแสดงให้เห็นต่อไปว่ามีความแตกต่างระหว่างผู้ที่ปรนนิบัติเรา กับผู้ที่ไม่ปรนนิบัติเรา เพราะว่าเราคือยาเวห์ แมคคาดิคุม องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงชำระให้บริสุทธิ์ ซึ่งเปิดเผยอยู่ในอพยพบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อที่ สิบสาม และในเลวีนิติบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ แปด แล้วเราก็มาถึงกิเดโอน เขากำลังทำงานอยู่ในทุ่งนา และทันใดนั้นทูตสวรรค์ก็ปรากฏตัวขึ้น และพูดว่า สวัสดีกิเดโอน นักรบกล้าหาญเอ๋ย พระยาเวห์สถิตกับเจ้า ผู้วินิจฉัยบทที่ หก ข้อที่ สิบสอง ได้เปิดเผยไว้ ทูตสวรรค์ทำภารกิจต่อกิเดโอน และกิเดโอนก็ได้รับการเสริมกำลัง และคุกเข่าลง สร้างแท่นบูชาและกล่าวว่า ยาเวชาโรม นั่นคือองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นสันติสุข หลายปีต่อมาพระเจ้าเข้ามาในค่ายของอิสราเอลและตรัสว่าอามาเลกมาแล้ว และพระองค์ตรัสกับซาอูลผู้เป็นกษัตริย์ในเวลานั้นว่า เราต้องการให้เจ้าทำลายอามาเลกให้สิ้นซาก เพราะว่าเราสาบานว่าจะต่อสู้กับอามาเลกทุกชั่วอายุคน พระเจ้าตรัสว่าเราคือยาเวห์ซาบาโอน องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งกองทัพ พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งสงคราม และหลายปีต่อมาพระองค์ตรัสกับผู้เผยพระวจนะเยเรมี ผู้ซึ่งคร่ำครวญเพื่อวิงวอนเพื่อประชากรของพระเจ้าอยู่เสมอ เขาเผยพระวจนะถึงพระนามที่พระเจ้าจะถูกรู้จัก ในนามของยาเวห์ซิเคนู นั่นคือองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเป็นความชอบธรรมของเรา ซึ่งเปิดเผยอยู่ในเยเรมีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ หก และในเยเรมีบทที่ สามสิบสาม ข้อที่ สิบหก ผู้เผยพระวจนะเอเสเคียลเปิดเผยสำแดงพระนามอื่นที่บรรยายถึงการครอบครองพันปี และการทรงสถิตของพระองค์ในกรุงเยรูซาเล็ม เมื่ออาณาจักรของพระองค์ถูกสถาปนาขึ้นว่า ยาเวชามาน นั่นคือองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ พี่น้องคะ การเปิดเผยสำแดงครั้งสุดท้ายของคนในพันธสัญญาเดิม ซึ่งนำมาถึงพระนามอิมมานูเอล พระเจ้าสถิตกับเรา ในการประสูติของพระคริสต์ดังที่ได้ถูกเปิดเผยสำแดง โดยผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ พระคัมภีร์กล่าวว่าพระวาทะได้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ และอยู่ท่ามกลางเรา และพระองค์ได้ประทานพระราชทานพระนามว่าพระเยซู นั่นเป็นพระนามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การเปิดเผยสำแดงครั้งก่อนๆของพระนามของพระบิดาทั้งหมดนั้น เป็นพระนามแห่งชื่อเสียง ซึ่งพระเยซู พระวาทะแห่งชีวิต ได้รับการยกย่องเหนือพระนามเหล่านั้น ในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ข้อที่สองเปิดเผยว่า ข้าพระองค์จะกราบลงตรงมาอย่างพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ และจะยกย่องพระนามของพระองค์ เนื่องด้วยความรักมั่นคง และความซื่อสัตย์ของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเชิดชูพระวาทะของพระองค์เหนือพระนามทั้งหมดของพระองค์ และในพระธรรมฟีลิปปีบทที่สอง ข้อที่เก้าถึงสิบเอ็ด ยังเปิดเผยอีกว่า ทุกสิ่งในสวรรค์ แผ่นดินโลก และใต้พื้นแผ่นดินโลก ตอบสนองต่อพระนามของพระเยซู นั่นคือพระนามแห่งความเป็นพระเจ้า พระนามที่อยู่เหนือนามทุกนาม สาธุการแด่พระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ ช่างเป็นพระพรอย่างยิ่งที่รู้ว่า พระเจ้าได้ทรงพระราชทานพระนามเหนือนามทุกนามให้แก่เรา เพื่อใช้ดำเนินชีวิต นั่นคือพระนามของพระเยซู ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตในฤทธิเดช และโดยฤทธิอำนาจแห่งพระนามนั้น ด้วยการสำแดงความชอบธรรมของพระองค์ เดินในชัยชนะ และในพระสิริ ข้าพระองค์ประสบความสำเร็จ เพราะว่าพระนามของพระเยซู เป็นสิ่งที่ใช้เรียกข้าพระองค์ ฮาเลลูยา หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์